สวัสดีครับในอันดับถัดไป เราจะเข้ามาใช้งานนะฮะ VNC แล้วก็เข้าไปใช้งานคอนโซลนะของ Ubuntu Desktop นะที่เพิ่งสร้างขึ้นนะครับ ในระบบ Science Cloud นะฮะก็จะมี User ที่เป็น default user สำหรับระบบ Ubuntu ก็จะเป็น Ubuntu นะฮะส่วน Password ก็จะเป็น Password ที่ให้ไป ในรายละเอียดพร้อมกับ ข้อมูล Account ที่ส่งไปให้คุณแล้วนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะสามารถพิมพ์อะไรนะฮะไปที่คอนโซลได้เนี่ยจะต้องคลิกที่แท็บตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะ ล็อกอินเข้ามาในระบบ โอเค ถ้านะครับเรา ต้องการที่จะเห็นภาพนะบนคอนโซลที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็ สามารถคลิกนะที่ปุ่ม นะครับ ที่จะใช้ full screen นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาที่ระบบ Ubuntu นะฮะแล้วก็ผมก็จะเรียก Terminal ขึ้นมา ใน Terminal นี้ถ้าผม list ดูข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับ network ของมันก็จะเห็นว่า มันมี IP ที่เป็น IP พื้นฐานนะกำหนดมาให้แล้วก็คือ 10.1.0.22 อันนี้จะเป็น IP ที่ชื่อว่า Fixed IP นะครับเป็น IP ที่ OpenStack ให้กับ Virtual Machine แต่ละเครื่องที่มันสร้างขึ้นนะครับเป็น IP ที่ใช้ภายในระบบ OpenStack เอง คราวนี้ผมจะลอง ทดสอบนะครับว่า Virtual Machine นะครับ เข้าใช้ อินเทอร์เน็ตได้ไหมนะครับก็ ลอง ping ดูนะ ping Google ดูก็จะเห็นว่าได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร นี่เราใช้ Enterprise Network นะฮะแล้วก็คุณก็สามารถที่จะ ใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับบน Virtual Machine อันนี้ก็คือ ลองคลิกดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะฮะก็คือใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร โอเค อันนี้คือ คอนโซลนะครับ คราวนี้ ใน ระบบ OpenStack เนี่ย ถ้าคุณ list ดูตรงinstance นี้นะครับ อันนี้เราจะมี virtual machine หลายแบบนะครับ แล้วก็ วิธีการพื้นฐานที่คุณจะเข้าใช้งานมันก็คือเข้าใช้งานผ่านคอนโซลนะอย่างที่แสดงให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ว่า ใน การที่จะเข้าใช้งานนะฮะเครื่อง virtual machine พวกนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้มีเพียงแค่ใช้ คอนโซลนะฮะอย่างเดียวนะคอนโซลคือวิธีการ ขั้นที่ พื้นฐานที่สุดนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเวลาที่บนเครื่องคอมพิวเตอร์จริงๆนะเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยนะที่คุณ จะใช้ก่อนตอนที่คุณจะใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ใช้งานมันเบื้องต้นเนี่ยนะคุณก็จะต้อง เข้าใช้งานผ่านหน้าจอที่เป็นหน้าจอที่ อาจจะเป็นฮาร์ดแวร์ที่ติดอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นนะฮะอันนั้นก็คือคอนโซลนะครับซึ่งก็เทียบได้กับคอนโซลที่ เราใช้กันเมื่อกี้นี้นะครับแต่จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะ remote login ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านี้ได้ นะครับ คราวนี้แต่ว่าใน Virtual Machine พวกนี้ก็เช่นเดียวกันนะคุณสามารถที่จะใช้VNC นะฮะซอฟต์แวร์นะฮะหรือว่าRemote Login SSH นะครับ หรือแม้แต่ถ้าเป็นเครื่อง Windows หรือว่าเครื่อง Ubuntu คุณก็สามารถที่จะใช้ Remote Desktop Protocol RDP นะครับล็อกอินเข้าไปใช้งานเครื่องเหล่านั้นได้นะครับ จากภายนอกระบบ OpenStack นะฮะ อันนั้นนำมาสู่IP address อีกแบบหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า floating IP นะฮะfloating IP เป็น IP address ที่ คุณจะต้องสร้างนะฮะแล้วก็ จะต้อง allocate นะฮะมาจากระบบ OpenStack นะฮะแล้วก็เอามา assign ให้กับ virtual machine นะฮะเพื่อที่คุณจะได้ใช้ ซอฟต์แวร์ ที่เป็นVNC client นะฮะ RDP client หรือแม้แต่SSH client เพื่อที่จะล็อกอินมายังเครื่อง virtual machine ที่สร้างขึ้นในระบบ OpenStack เหล่านี้นะครับ เพราะว่า Fixed IP นะครับ IP address ที่สร้างขึ้นเป็น default ของ OpenStack เนี่ยมันใช้อยู่เฉพาะภายใน OpenStack เท่านั้นนะครับ โอเคนะคราวนี้การที่จะ สร้าง IP ที่เป็น IP ที่เป็น floating IP จะทำยังไงนะคุณก็จะต้องมาคลิกที่ Access and Security ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่แท็บที่เป็น floating IP นะครับ ใน floating IP tab เนี่ยนะฮะก็จะมี floating IP อยู่หลายตัวเลขเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ผมสร้างขึ้นเอาไว้ นะนานแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองลบมันออกไปก่อนนะฮะ delete floating IP โอเค คราวนี้นะ สมมุติว่าผมเข้ามาใช้งานระบบใหม่นะฮะผมอยากที่จะได้ floating IP อันใหม่ให้กับ virtual machine ของผม ผมก็ต้องมาคลิกที่ floating IP allocate floating IP นะครับซึ่ง ผมก็จะเป็น floating IP ที่จะใช้สำหรับnetwork ที่เป็น public network นะครับ ก็จะ allocate มัน ก็ได้ละนะครับ ได้ floating IP ออกมาเรียบร้อยละ นะฮะ คราวนี้นะครับ floating IP ก็จะเป็น IP address นะที่ คุณสามารถที่จะใช้ client software นะครับ ตัว remote client software นะ เข้าถึง IP เหล่านี้ได้นะครับ คราวนี้นะพอผมสร้าง floating IP ขึ้นมานะผมก็ จะต้อง associate floating IP อันนี้เข้ากับ virtual machine นะครับ ซึ่งผมก็สามารถที่จะคลิกที่ associate floating IP นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมก็สามารถที่จะเลือกได้นะ มาคลิกตรงที่ select a port นะ ตรงนี้ก็จะเลือกได้ว่าจะ แปะนะฮะหรือว่า associate นะ IP นี้เข้ากับเครื่อง virtual machine เครื่องไหนนะ ซึ่งในที่นี้ผมจะ associate มันเข้ากับ virtual machine ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นนะครับ ก็คือ my ubuntu 2 แล้วก็มี fix IP เท่านี้นะครับ ก็ associate เข้าไป หลังจากนั้นก็ associate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ virtual machine เครื่องนี้นะฮะก็ อีกสักพักหนึ่งอันนี้คงต้อง รอสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็ refresh นะฮะหน้านี้มันก็จะมีตัว floating IP ปรากฏขึ้นมานะครับ คราวนี้ถ้าผมต้องการที่จะเข้าถึงนะฮะเครื่อง Ubuntu เครื่องนี้นะครับ โดยใช้ Putty นะ Putty ก็เป็น SSH client นะครับ สำหรับ Ubuntu นะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอ cancel ไปก่อนนะแล้วก็ ใช้ ผมจะใช้คอนโซลเข้าไป ในเครื่องนะ virtual machine เครื่องนี้นะครับ เพื่อที่จะไป รัน นะไปติดตั้งตัว Open SSH Server นะครับ โอเค โอเคนะผมก็อัปเดตนะฮะซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ในระบบก่อนนะครับ โดยใช้ apt-get นะครับอัปเดต โอเค แล้วก็ ติดตั้ง OpenSSH Server นะครับ คือบน Ubuntu Desktop เนี่ยมันไม่มีSSH Server ติดตั้งมาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณ launch Virtual Machine ที่เป็นUbuntu Server มันก็จะมีSSH Server ติดตั้งมาด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องมาติดตั้งแบบนี้ โอเค คราวนี้ผมก็จะใช้ Putty นะครับ เพื่อที่จะ Remote Login เข้ามาบนเครื่องที่เพิ่งสร้างขึ้นนะครับ ก็คือ My Ubuntu 2 เดี๋ยวขอ ไปดู IP address นะครับที่เป็น IP address ที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่เมื่อกี้นี้ นะ floating IP นะคือต้องจำ floating IP ได้นะครับ อันนี้มันยังไม่ปรากฏขึ้นมา แต่ว่าจริงๆแล้วมัน ใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือ 10.100.20.21 อันนี้เป็น IP address ที่ เป็น floating IP address ซึ่งเป็น IP address ที่ ใน network ของ มหาวิทยาลัยนะในอินเทอร์เน็ตของเรา เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ภายในอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับ โอเค เท่านี้ เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ 10.100.20.21 นะครับ แล้วก็เลือก SSH นะฮะจากนั้นคุณก็จะ ปรากฏเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ปรากฏ Windows นี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ โอ้โทษที ใช้ default login คือ Ubuntu แล้วก็ โอเคนะครับ โอเค นะนี่ผมก็ล็อกอินเข้าไปที่เครื่อง Ubuntu My Ubuntu 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า ตัว floating IP ก็จะเป็นอันเดียวกันกับที่ กับของ virtual machine ที่เราเพิ่งสร้างขึ้น นะครับถ้าคุณใช้ ifconfig นะฮะคุณจะ ไม่เห็น นะฮะ floating IP บนนี้นะคุณจะเห็นเฉพาะ fixed IP นะครับ floating IP จะเป็น IP ที่ ระบบ OpenStack จะ assign นะจะ associate หรือว่าแปะเข้ากับ virtual machine โดยที่ virtual machine ไม่รู้นะฮะว่า มี floating IP นะครับ มี floating IP เบอร์ใดเบอร์หนึ่งแปะเข้าหามันสำหรับ virtual machine มันจะรู้ว่ามันมี IP address คือ เป็น fixed IP นะคือ 10.1.0.22 เท่านั้นนะครับ การ assign หรือว่าแปะ floating IP หรือว่า map floating IP เข้ากับ fixed IP ของระบบ OpenStack นี่ก็จะทำแบบเดียวกันกับที่ NAT server ทำนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะใช้ เข้ามา Remote Login เข้ามาใช้เครื่องนี้ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการหนึ่งนะครับ สำหรับโปรโตคอลอื่นที่จะใช้นะฮะเข้ามา ทำงานนะฮะหรือว่าใช้งาน Virtual Machine ที่สร้างขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Virtual Machine ของคุณเป็น Windows นะฮะวิธีการหนึ่งที่จะสะดวกมากก็คือการใช้ RDP Protocol นะครับหรือว่า Remote Desktop นะ Connection ของ Windows นะต้องใช้ RDP Protocol อันนี้ก็คือในขั้นแรกเนี่ยนะครับผมจะต้องเข้าไปใช้พอมี Windows สร้าง Windows ขึ้นมานะครับในขั้นแรกนะเหมือนกับบน Ubuntu เหมือนกัน คุณจะต้องนะเข้าไปผ่านคอนโซลเข้าไปนะครับ แล้วก็ในนี้นะคุณก็จะล็อกอินเข้าไปซึ่ง username password ที่ก็ให้ไว้แล้วในข้อมูล account ที่ส่งไปให้นะครับก็อันนี้พอล็อกอินเข้าไปปุ๊บนะคุณก็จะต้องไปเซตนะฮะ เซตค่า ให้Windows นะ instance เครื่องนี้เนี่ย สามารถที่จะ ทำงานนะครับคือรับ รับ หรือว่าให้อนุญาตนะฮะ Remote Desktop Client ให้สามารถที่จะมา Connect กับมันได้ นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นี่ก็จะอยู่ใน Manual นะครับผมจะยังไม่พูดถึงในตอนนี้นะครับ อันนี้คือในเครื่องนี้เนี่ยผมได้ใช้คอนโซลแล้วก็เข้าไป setup ตรงนั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ ใน ส่วนที่เป็น Virtual Machine เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการไป ใช้ ไปกำหนด floating IP ให้กับ Virtual Machine เครื่องนี้นะครับ โอเคนะอันนี้ก็กำหนด Virtual Machine floating IP ไว้ที่ตรงนี้แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะใช้ Remote Desktop Connection นะครับผมก็มาคลิกที่ นะฮะตรง Remote Desktop Connection ของ Windows นะครับ แล้วก็กำหนดนะตรงนี้ไปนะตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้เป็น 19 นะครับ ผมก็ connect เข้าไป นะครับ นี้ผมก็สามารถที่จะ ใช้ user นะครับ admin นะครับ แล้วก็ password นะก็ตามที่ กำหนดให้ นะครับ แล้วก็ ล็อกอินเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าผมก็เข้ามาใช้ Windows นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ใน ตัว Windows ก็กำลังโหลดอะไรบางอย่างนะครับ โอเคนะครับ มันก็พยายามที่จะอัปโหลดนะ จะอัปเดตนะตัว Windows ให้เป็น Windows เวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ว่าผมก็จะยังไม่ใช้มันนะครับ ก็ อันนี้คือทั้งหมดนี้อยู่บน Virtual Machine นะครับที่ เป็น Virtual Machine ที่เป็น Windows นะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะ ทำอย่างอื่นนะครับ โอเค ลบ หน้าจอ นะคือ RDP Protocol มันก็จะ ทำให้ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ RDP นะจะเร็วขึ้นกว่า นะอย่างอื่นนะครับ จะเร็วกว่าที่จะใช้คอนโซลนะฮะจาก หน้าจอนะครับ ก็จะมีอะไรต่างๆตามสไตล์ของ Windows โอเคนะครับเราก็จะค้างเอาไว้เท่านี้ก่อน